ອັນນີ້ປາເຂັງອັນນີ້ເນາະ.
ປາເຂັງອັນນີ້.
ເອີ ປາເຂັງໂຕຂາວອີ່ຫຼີ ຖືກໄດ້ເນາະນະຮະ. ກະປູເຮົາກໍໄດ້ ປາເຂັງ ປາຄໍ່ນີ້. ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເໝິດສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ຂ້ອຍກະຢູ່ນາເນາະ ຢູ່ນາລຸງລະ. ມື້ນີ້ນະ ຝົນຕົກເນາະ ນ້ຳກະຊິຫຼາຍໆແດ່ ແຕ່ກະມີຖືວ່າໂທມເນາະ. ມື້ນີ້ຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາຢາມອັນທີ່ເຮົາອັນເຮັດຕອນນັ້ນເນາະ ຕອນນັ້ນ ຕອນອັນທີ່ອັນຂ້ອຍຖ່າຍລົງມື້ນັ້ນນະ. ມື້ນີ້ນະຊິມາຢາມເບິ່ງວ່າມັນຊິໄດ້ບໍ່ ແຕ່ວ່ານ້ຳກະຍັງມີໂທມຄັກເນາະ ແຕ່ວ່າປາກະຖືກຢູ່ ແຕ່ວ່າຖືກມີຫຼາຍ ເຂົາລຸງເວົ້ານະ. ດຽວຂ້ອຍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາຢາມມອງກ່ອນເນາະ ເຮົາຈັ່ງໄປຢາມອັນຕອນທີ່ເຮົາອັນຖ່າຍລົງມື້ນັ້ນ ເຮັດຮາງມື້ນັ້ນນະ. ນີ້ດຽວເຮົາມາຢາມເບິ່ງ ຕອນນີ້ເຮົາກະຮອດບ່ອນທີ່ເຮົາເຢຍຢາມລະ ເສີຢູ່ເຮີໜ້າເດີເນາະ. ໄປ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງເລີຍ. ນີ້ ອັນນີ້ຂອງອັນ
ເປີດເບິ່ງ
ຂອງໂພສາລີຢາມເບິ່ງ ຂອງເພິ່ນເນາະ. ໄດ້ຈັກໂຕ? ອໍ ປາເຂັງກໍມີ ແລ້ວກໍປາດຸກ ແລ້ວກໍປາກະເບາະເນາະ. ຈັກໂຕນະ?
15.
ໄດ້ 15 ໂຕ. ຖືກມອງໄດ້ເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາມາຢາມເບິ່ງຂອງລຸງເລີຍບັດນີ້ນະ ວ່າມັນຊິຖືກບໍ່. ດຽວໄປຢາມຂອງລຸງບັດນີ້ນະ ວ່າມັນຊິຖືກບໍ່. ຈ້າ ນ້ຳຫຼາຍເຕີບເນາະ.
ປູແລ້ວໜຶ່ງໂຕ.
ຖືກກະປູ.
ຫາເລາະມາກ່ອນ.
ເນາະ ກໍຈະເລາະມາ ມັນຍ່າງໝົດແລ້ວ.
ນ້ຳຫຼາຍເຕີບເນາະ ເພັ່ງ ເພັ່ງກັງຂາ.
ໃສ?
ນີ້ ຖືກແລ້ວເພິ່ນວ່າໂຕໜຶ່ງ. ນີ້ລຸງເພິ່ນຢາມເລາະໄປພຸ້ນເນາະ ເລາະໄປສຸດພຸ້ນລະນະຮະ ສຸດບ່ອນທີ່ເວັນມອງຢູ່ພຸ້ນ ສຸດມອງຢູ່ພຸ້ນ. ນີ້ມີເສື້ອເບັດບໍ່ນີ້ນະ? ມີເສື້ອ ຄືມີເສື້ອ. ຜູ້ລຸງເພິ່ນເວົ້າຖືກປາຄໍ່ລະ. ນີ້ ອັນນີ້ປາເຂັງອັນນີ້ເນາະ.
ປາເຂັງອັນນີ້.
ເອີ ປາເຂັງໂຕຂາວອີ່ຫຼີ. ເຊົ້ານີ້ກໍເສີບໍ່ລຸງ?
ເສີລະ.
ໄດ້ຫຼາຍບໍ່ເຊົ້ານີ້?
ຍາມກໍນີ້ 10 ປາຍພຸ້ນແຫຼະ.
ເອີ ບັດຍາມເທື່ອທີສອງກໍມີຖືກໄປເລີຍເນາະ.
ຍາມສອງບໍ່ຖືກ
ເພາະວ່າເຮົາເສີແລ້ວ ເສີເທື່ອໜຶ່ງລະ ແຕ່ຕື່ນມານະ ເສີແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ. ຄືບໍ່ລຸງ ຫຼືເວັນນີ້ບໍ່?
ໄວ້ນີ້ແຫຼະ.
ໄວ້ນີ້ແລ້ວກະມາຢາມອີກເນາະ. ເອົາໄວ້ນີ້ ເຮົາຢາມແລ້ວກໍເຮົາກໍອັນນັ້ນໄວ້ຄືເກົ່າແລ້ວກະ ຖືແຕ່ກະປູເນາະນະຮະ ຖືກະປູກັດໝອງ.
ຫັກໄມ້ເຈີສະເລົາ.
ກະປູຖືກນະເນາະ ຫ້ອຍຍຳຍາງຢູ່ ບັດປາພັດມີຖືກ ກະປູພັດຖືກຫຼາຍອີ່ຫຼີນະ. ນີ້ບັນຍາກາດຢູ່ທົ່ງນາດີຫຼາຍເນາະ ຕອນອາກາດຕອນທ່ຽງໆນະ ວ່າແດດກໍມີແດດປະເລີ ດີຫຼາຍອີ່ຫຼີນະນະຮະ. ລົມພັດເຂົ້າເຢັນໂຫຍໆເນາະ ແລ້ວກໍນ້ຳກໍເຕັມເຮີນ້ຳແລ້ວນີ້ ແຕ່ວ່າຍັງມີໂທມເນາະ ຄັນໂທມນະ ນ້ຳລາດມາແລ້ວນະ ໝູ່ນີ້ນະ ມີເຫັນເຂົ້າເລີຍ.
แต่ว่าคือละเอียดโทมมันเนาะ เพราะว่าฝนก็ตกคู่มื้อ
มาเถอะ มีมื้อแลงนี่เชอะ อื่นออกแกงนะ
นี่เฮายามมองแล้ว บัดนี้เฮาก็จะไปยามต้อนต่อได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ ป้าเดี๋ยวเฮาไปยามต่อเลยเนาะ นี่ อันนี้น้ำอยู่เฮือนานี่เนาะ เพราะว่าต้นน้ำหลายขนาดนั้น ล้นเฮือนาโลด บรรยากาศ โอ้ย เฮือนามีแต่ข้าวเขียวๆ เลยนะคะ นี่น้ำกำลังไหลไปเสิร์ตต้อนนะพู้นเลยเนาะ น้ำนี่นะ ไหลลงไปเสิร์ตต้อนเฮาพู้น เพราะว่าต้อนเฮาก็อยู่พู้นนะคะ บ่อนนั้นละต้อนเฮานะ นี่ อันนี้หลานเฮา เย็นบ่น้ำนี่ เย็นเนาะ เย็นบ่ นะคะ ทั้งเย็นทั้งใสเลยน้ำนะ ป้าโต ไปแต่เยลิ้น ลอยลิ้นนี่เนาะ แต่ยังน้อยหาลอยลิ้นน้ำแนวนี้แหละ <laughs> น้ำกลางนาเลยนะคะ ใสได้ทุกคนน้ำกันเนาะ ปลาก็จะกระถือหรือบ่เลย น้ำใส นี่เฮาได้มาฮอดแล้ว มายามแบบนี้ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งน้ำ ป้าโต น้ำหลายนะคะ เคิงอัน เคิงตอนเลยเนาะ ป้าโต น่ะ เสียงน้ำตกอะ เดี๋ยวเฮาลงไปยามเบิ่งนำเขา นี่เขาลงมายามเบิ่ง ยามก้นแยงเลยเนาะ สองแยง เดี๋ยวเบิ่งได้บ่ โอ้ ถือได้เนาะนะคะ
เข้าแล้วไปแล้ว เอาดู
นั่นแล้วก็
เฮ็ดแบบนี้แล้วเมื่อเลิกเอาแต่เพลงเนาะ
เออ เมื่อเลิกแต่เพลง เดี๋ยวเขาจะไปทราบ เออ เอา เดี๋ยวเขาบอกเลย
นี่ อันนี้ดังที่สอง ดังที่สองคือมีหลายไปเลย ประมาณสองสามตัว
ต่อไปเดี๋ยวดูเรา
นี่คองเฮาก็หนักเลยเติบเด้ จักหนักขี้เหงื่อจักหนักปลาเลย <laughs> คองเฮาสองคอง อันนี้คองอันพ่อหวังเนาะ อันนี้คองพ่อหวัง ตัวนั้นนะคองหลานเฮาผู้ถือมาละ นี่อันที่เฮามาเฮ็ดตอนนั้นเนาะ บัดอันฝนตกน้ำมาหลายก็ถ้าโทมก็จะโทมฮอดพีนั่นแหละ โทมนะ โทมหมดนี่เลยเนาะ เฮาลงยามก็เฮาก็น้ำก็เพ่งแอวเพ่งเอิกพุ้นเลยพุ้นละ นี่ อันที่เฮาเฮ็ดก็เนาะ ซองหาก็ได้สองหูนะ ลุงเว้าเยอะอันเจาะอีหูที่สาม แต่ว่าลุงยังไม่ทันเจาะนะ หาก็ได้สองหูนะ คันได้หลายๆ หูนี่แฮ่งกระเต็กเนาะ ปลาเฮาก็จะได้หลายได้ ก็ถือว่าคักเนาะนะคะ แล้วก็เฮ็ดแล้วน้ำมาหลายก็งามเลย คือแบบนี้กับคือแบบคือข้าวประมาณนี้นะ นี่ ลงอาบน้ำอยู่นี่แต่ละคักเนาะ <laughs> นี่เฮามาเยี่ยมเบิ่งปลาได้ปะนี่ ได้บ่ เบิ่งดู เออ งามอีหลีปลากะ ตัวปลาค้อ ปลาเข็ง ปลาขาว ปลากระเบาะเนาะ โอ้ ได้ประมาณถ้วยหนึ่งนี่ละ กะปูก็มี
โอเค
นี่ อันนี้ปลาเผื่อ ปลากระเบาะ ปลากระเบาะเนาะ ปลากระเบาะ แล้วก็ได้ปลาค้อ ไอ้ปลาเข็ง กะปูเฮาก็ได้ ปลาเข็ง ปลาค้อนี่ ปลาเข็งก็ได้ประมาณสี่ห้าโตนะคะ นี่ นี่ ไปเฮาเมือเถงได้วันนี้ เพราะว่าเฮาอันยามแล้วล่ะ นะ เข้านาเพิ่นกะงามอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ งามพอสมควร เพิ่นขังน้ำได้นะ น้ำมานะ ข้าวกะเขียวนะ เฮือนั้นจะงาม นี่ เดี๋ยวไปแล้วนี่จะงามอีหลีเลยเนาะนี่ ธรรมชาติ นี่หน้าป่านะ มีแต่วิวธรรมชาติทั้งหมดเลยเนาะนะคะ งามอีหลีเด้ เดี๋ยวไปเจอก็มีแต่ข้าวเขียว นี่เมือเถงปลา นี่ ปลาเพิ่นเทาะแล้วเนาะนะคะ ได้ปลาค้อ แล้วก็ปลากระบอก
ปลาโลด
อันเลือกปลาโลดเอาไปนี่
ปลาแล้วล่ะ ไทย อันนี้ ไทย คนไทยเขาเอิ้นปลาโลด
เป็นตาย้านปลาเนี่ย เฮาไปยามมองแล้วก็ยามต้อนก็ได้ส่ำนี้เนาะ เพราะว่าน้ำก็มีหลายไปเลย คันน้ำท่วมซึคือได้หลายอยู่ดอก อันนี้ของพ่อหวังเพิ่น เบิ่งดู โอ้ ได้ปลาเข็งท้องหลายเลยเจ้านะ เข็งแล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่ง นี่ตอนนี้เฮามาห้วยโค้ยได้บัดนี้นะ มาตึกปลาอยู่ห้วยโค้ย เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง ไปเบิ่งหญ้าตึกนะ หญ้าเพิ่นตึกผู้เดียว นี่ อันนี้ก็แม่นน้ำห้วยโค้ยนะ หญ้าเพิ่นกำลังตึกอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเพิ่นตึกได้บ่ จ้าโต น้ำเนาะ คันน้ำท่วมนี่จะฮอดพุ้นเลย ได้หาก็ได้ 3 บาท เสื้อปลานะ ได้บ่
เช้านี่จะปิ้งนึง
เออ อันนี้หากะลงมาก็ได้ 3 บาท หากะย่อได้สามเทื่อ มันก็เยอะสิหุ่นๆ อยู่เนาะ คันน้ำอยู่เฮือนานะ น้ำใสเลย
น้ำหลาย
คันน้ำหลายนะ ท่วมฮอดพุ้นเลยเนาะ ฮอดตาฝั่งพุ้นแหละ นี่มาเบิ่งหญ้าเพิ่นย่อว่าได้บ่ มีทื่อ มีถือสำเนาะตึกก็ตึกผู้เดียว
เราจงจะบ้านลักมือละ
นี่เพิ่นหย่อยละ
หานยอกเล
ยังมีถืออยู่เนาะโอ้
เรา
เป็นเฮอเซอร์ หลังจากที่เฮาอันไปเบิ่งอันหญ้าอันตึกจีลุงแล้วก็เฮาก็ขึ้นมาหน้าเฮาวันนี้นะขึ้นมาเบิ่งเขานี่ เขาเฮานะเนาะ เขาเฮาก็งามอยู่ได้เนาะนะคะลมพัดเข้าโห้ยโห้ยนะพี่น้องเฮอนี่แหละเฮอตะกายเนาะเฮอตะกายเนี่ย มีงามปะเลอเพราะว่าดำตำหลังหมู่แล้วก็ถือว่าดำล่ากะแม่นนะ นี่เฮอนี่เนาะดำทำอิฐหมู่เฮอนี่นะนะคะ งามงามมันนะก็เฮอสาวใหม่ด้วยนะคะงามอหลี หน้าก็ประมาณ10เฮอแล้วเนาะ แล้วก็เฮ็ดไห้ หน้าไม่ได้หลายนะ นี่อันนี้หน่อไม้เพิ่นแม่เพิ่นไปซับเอาอยู่โกบ่เท่าเคยเอาแล้วเนาะนี่ หน่อไม้ไผ่ประมาณ2 4 5 6โด่งนะคะเอาแกงเมื่อแกงหน่อเมื่อแกงหน่อคือเก่านี่นะเมื่อแกงหน่อไม้คือเก่า นี่หลังจากที่เฮากำลังย่างมือแล้วก็ เฮาอันแวะเอาผักสะแงะอยู่นี่เนาะอยู่หน้าเขานี่นะ เอาผักสะแงะเอาผักสะแงะเอาผักสะแงะหน้าเมื่อเซอแกงหน่อไม้นั่นละ ผักสะแงะกับน้ำโทมมาแล้วเนาะ หน้าเขาก็มีหญ้าคือเดียวได้พ่อพี่น้อง เพราะว่าหน้าเพิ่นก็มีเนาะปีนี้นะ ฝนมันมีดีนะ เอาไหม
ล้างเอาให้ก่อน
เอาเสื้อคองนี่เนาะ เฮาไม่ถือกระยางมาถือคองมา เอาละสำหรับคลิปค่อยกะสิขอจบเพลงสำนี้เนาะตอนนี้ค่อยกะได้เมื่อแล้วนะกำลังย้างมือกับแม่นะกำลังหอดหน้าเขาหอดแล้วก็หอดกลางหน้าเลย เห็นพัสแงะก็เลยแวะลงเอานะเนาะ สำหรับคลิปค่อยกะสิขอจบเพลงสำนี้เนาะกะขอขอบมกขอบเจอที่ติดตามและก็รับชม เดี๋ยวตอนนี้ค่อยก็ขอโตเมื่อหาเฮ็ดเวะก็เนาะเพราะว่ายอด2-3 โมงพอนึ่งเข้าได้ได้ คลิปค่อยขอโตเพลงสำนี้เนาะบ๊ายบาย พบกันในคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจค่อยในเด้อ